นะคะช่วงตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาจะลงกันแต่ถ้าปีห้าสี่ไม่ต้องพูด
เราจะ บีบดินทั้งก้อนเลยนะครับ เราจะไม่เจาะข้างล่างอย่างเดียวนะพยายาม
อ๋อทั้งก้อนใช่ไหมฮะ
ถึงค่ะ
อ่าใช่ครับบีบทั้งก้อน
ไว้ตรงนี้เลยสีเรียงนะคะนะเดี๋ยวดูเขาปั้นแล้วเขาปั้นเป็นเตาเผาเตาโบราณซึ่งหาดูยากแล้วอันนี้เป็นร้อยปี
มือแห้งจุ่มน้ำก่อน อ่าปาดทางเข้าปากกันปาด นี่ครับบีบเข้าไป
บีบเข้าไปฮะ
ทั้งเกาะเกร็ดเหลือที่นี่ที่เดียวที่ยังใช้งานจริงๆอันนี้คือสีดินดิบๆที่ยังไม่ได้เผาน้องๆที่ปั้นกันเองด้วยกลับไปบ้านแห้งจะเป็นแบบ
จุ่มน้ำ
อ๋อต้องทำไปเรื่อยๆอ๋อ
นี้ สำหรับที่บ้านก็จุ่มพอเราทำงานได้เยอะ
อ๋อถ้ามือแห้งก็จุ่มเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มากเราจะเก็บไว้ในเตาจนเต็ม
บีบเข้าไปครับบีบเข้าไป
จุดไฟด้วยไม้เป็นเชื้อเพลิงเผาสามวันสามคืนตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีส้มโดยธรรมชาติแต่ถ้าใช้แกลบเหลืองๆเป็นเชื้อเพลิงเผาตรงนี้เขาเรียกลมควันจะกลายเป็นสีนะใครอยากปั้นแบบ
พอก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อต้องกดแรงๆเหรอฮะ
เพื่อนๆก็มาแจ้งได้นะตอนนี้คิวไม่เยอะไม่ถึงเมื่อวานกับวันที่สิบสามคนแน่นเลยนะคะนะเดี๋ยวไปล้างมือด้านหลังตรงนู้นนะคะแล้วก็ตากแดดสิบนาทีแล้วมารับเอาหม้อกลับบ้านได้ด้วยทุกคนจะเป็นหม้อหมูจุ่มที่ที่เห็นอยู่นั้นแปดสิบห้าบาทพร้อมเตาหม้อน้ำจิ้มจุ่ม
อันนี้ไม่ต้องแล้วครับเดี๋ยวเราเจาะตรงกลางได้เลยฮะ เดี๋ยวล้างล้างมือได้ นี่นี่ ค่อยๆค่อยๆทำใจเย็นใจเย็น จุ่มน้ำก่อนฮะ อย่าให้มันมีเดือยตรงกลางนะ
จุ่มเงินจุ่มทองโอ่งใส่ดินสอปากกาใบละสิบห้าบาทแจกอยู่กันได้สบายดีนะคะนะ
นี่ ติดกันเลยครับนิ้วโป้ง
ดินขวามือตรงนี้เป็นฝีมือของคุณพลอยไพลินเป็นเส้นนะคะช่วงเกาะเกร็ดมาพาดไว้
โอเคครับมือจุ่มน้ำก่อน
ถ้าจะใช่แบบนั้นแหละสิ่งที่ใช่จะอยู่ด้านนี้นะสลับฝีมือของคุณพลอยไพลินเป็น
ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนเราจะดึงดินขึ้นแล้วครับ อย่างนี้นะฮะนิ้วโป้งข้างในนิ้วชี้ข้างนอก
โรงงานโบราณที่เดินเที่ยวดูเลยนะสบายนะ
เราเริ่มจากเบาสุดก่อนไม่ต้องบีบก็ได้ค่อยๆไล่มือขึ้นมาก่อนยังไม่ต้องบีบ อ่ะ ไม่ต้องบีบนะทำมือตรงๆไว้มือตรงๆไว้
ตรง
อ่ะขึ้นมาครับยังไม่ต้องบีบไล่ขึ้นมาก่อน ทีนี้ เราจะเพิ่มน้ำหนักมือนิดนึงครับ
ๆฮะ
ไม่ต้องแรงนะนิดเดียวพออ่ะถ้าเกิดว่ามันยังไม่สูงก็เพิ่มได้อีกนิดนึงครับ แต่เราจะไม่บีบแรงทีเดียวนะเดี๋ยวมันขาดค่อยๆไล่ไปทีละนิดทีละนิดครับใจเย็นๆค่อยๆจุ่มน้ำก่อนได้นะถ้ามือแห้งมือฝืด จุ่มน้ำก่อนจุ่มน้ำก่อนเริ่มแห้งแล้ว อ่ะเบาๆค่อยๆไล่ขึ้นไปทีละนิดทีละนิดครับ เบี้ยวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวดัดได้
ได้ฮะ
ค่อยไล่ขึ้นมาครับช้าๆใจเย็นใจเย็น โอเคพอก่อนทีนี้เอาไม่มีไหนเราจะข้างนึงอยู่อย่างนี้ครับข้างอีกข้างนึงอยู่ข้างในครับค่อยๆไล่ขึ้นมาครับพร้อมกันสองข้างก่อนอ่ะแล้วแต่ถนัดครับถนัดข้างไหนก็ อ่ะค่อยๆไล่ขึ้นไปครับ แล้วแต่เราถนัด ค่อยๆเบาๆช้าๆนะครับค่อยๆไล่ทีละนิดทีละนิดครับ ทีนี้มือข้างในเราครับไม่ต้องแรงนะฮะดันออกนิดเดียวเราก็ลูบขึ้นครับ ข้างนอกไม่ต้องบีบนะรับไว้เฉยไม่ต้องบีบไม่ต้องบีบข้างในดันออกเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะบีบเข้าอยู่ดีครับข้างนอกไม่ต้องบีบให้มันป่องไป เดี๋ยวมือออกก่อนจุ่มน้ำก่อนเดี๋ยวผมดัดให้
เดี๋ยวพอปั้นเสร็จแล้วนะคะ
ค่อยๆไล่ขึ้นมา
ปั้นตากแดดด้านหน้าโรงงานสิบนาทีอย่างเร็วสุดไปเดินเที่ยวเดี๋ยวมารับให้กลับบ้านได้ด้วยทุกคนนะแล้วก็รบกวนนิดนึงใครปั้นแล้วก็คืนมาคืนมาไม่ได้อยากถือ
เบาๆช้าๆใจเย็น อ่ะพอก่อนทีนี้ เดี๋ยวเราจะบีบข้างบนสุดครับเอามือออก
เพราะว่าเวลาเราหากลับมาเนี่ยคนมา
อ่ะบีบข้างบนอย่างเดียวครับเป็นโอ่งละค่อยๆนะเบา เบาหน่อยเบาหน่อยค่อยๆดึงอ่ะพอ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวผมจับให้มันตรงนิดนึงเราจะ ทำปากโอ่งแล้วนะครับ ทีนี้เราจะนิ้วก้อยเราหงายมือครับ จับนี้ฮะ จับข้อแรกไว้จับนิ้วก้อยข้อแรกไว้โอเคตรงนี้นี่นะปากโอ่งแบบนี้ครับเดี๋ยวผมขีดไว้ให้ก่อน นี่นะนี่ อ่ะเนี่ย ให้มันเป็นเหลี่ยมเข้าไปนะ กดเข้าไปตรงๆเลยดันเข้าไปให้เป็นเหลี่ยมเข้าไปเบาหน่อยเบาหน่อย เข้าไปอีกนิดนึงเข้าไปอีกนิดนึง โอเคพอครับอ่ะเดี๋ยวผมลูบเอาเหลี่ยมนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเหยียบไม้ข้างขวานะครับตรงขาเรา
ไม้ข้างขวา
ใช่ครับ อ่าเหยียบค้างเลย
เหยียบเหยียบแล้วครับ
โอเคครับทีนี้ทาบลายฮะ ให้มันดูเต็มเต็มหน้าไว้นะข้างๆทาบทาบครับเป็นลายเป็นลายโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อย่างนี้โอเคอยู่เฉยนะเดี๋ยวผมหมุนให้ดึงช้าๆกดนิดนึงกดอันนี้กดให้มันติดนิดนึงดึงไปช้าๆโอเคเดี๋ยวผมหมุนให้เรื่อยๆดึงไปเรื่อยๆนะ
อันนี้คือ ครับผม
ถึงแล้วออกนะ โอเคครับเอาออกอ่า โอ้ ดีฮะทีนี้เดี๋ยวถือกระดาษไว้ครับผมยกให้อ่ะเดี๋ยวเราลองตัดกันนะครับเดี๋ยวให้ สองข้างครับจับตึงๆไว้นะตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนเอามือก่อนอ่ะแล้วเราจับอย่างนี้แล้วก็นิ้วโป้งอยู่อย่างนี้นะ โอเคอ่ะ อ่ะนิ้วโป้งกดไว้โอเคตัดออกมา อ่าดึงตึงๆไว้มันจะได้ตัดง่ายๆตัดออกมาครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงย้อนกลับนะครับโอเคย้อนกลับ โอเคฮะเดี๋ยวเอานี้ถือกระดาษไว้ครับผมยกให้ ครับ โอเค อันนี้เราจะไปตากข้างหน้าข้างแล้วก็เดี๋ยวล้างมือทางนู้นนะครับข้างหลังครับ
อย่าอย่าหดเลยอย่าล้มนะ
ตากตรงไหนครับ
เอาตากไว้ก่อน
วางก่อนไหม วางก่อน <laughs>
ได้ลงไหมอ่ะ